สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ชีวิตผมตั้งแต่เกิดมานี่ผม อยู่ไม่เอ่ออยู่ไม่อยู่เป็นที่นะครับ ตะเวนไปเรื่อย อยู่บ้านเกิด ได้ยี่สิบสองปีก็ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นอยู่นู่นบ้างอยู่นี่บ้างจังหวัดนั้นบ้างจังหวัดนี้บ้างไปเรื่อย ก่อนจะก่อนที่ผมจะมาอยู่พิษณุโลกกับลูกสาวนี่ ผมอยู่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากมาก่อน เป็น อำเภอที่ผมอยู่ยาวนานที่สุดในชีวิตคือสามสิบสองปีครับ ทีนี้เพลงที่เกี่ยวกับอุ้มผางก็เลยมีมากกว่าเพลงที่อื่นนะครับอยู่อุ้มผางก็แต่งเกี่ยวกับเรื่องอุ้มผางนะครับ ไปเป็นหมอพื้นบ้านก็แต่งเพลงหมอพื้นบ้านไป อะไรก็แต่งไปเรื่อยครับมีอะไรสะดุดใจก็เอามาแต่งนะครับวันนี้จะร้องให้ฟังนะครับ เพลง เพลงนี้มันได้แรงบันดาลใจจากผมขนของมาจากแม่ละมาดเข้าไปอยู่อุ้มผางตอนนั้น ต้องไปทางลัดนะครับไปทางพบพระแล้วก็วะเลแล้วก็ ลัดไปเขตพม่า นะครับ ไปทะลุที่หนองหลวงตำบลหนองหลวงอำเภออุ้มผางนะครับ ก็เลยได้ความคิดนี้มาแต่งเป็นเพลง ชื่อเพลงหนองหลวงบ่วงใจลองฟังดูนะครับ บุกดงข้ามแดนพม่าเมื่อกลางเดือนห้าฝุ่นตลบอบอวนตั้งใจจะไปชมดูน้ำตกทีลอซูด้วยใจปั่นป่วน ข่าวลือทำให้ใจยาวยวนด้วยความรันจวนจึงบุกดงฝุ่นมา เข้าเขตประเทศแดนไทยสิ่งที่ผ่านไปคือห้วยซานบ้านป่า กะเรียงต่างบ้านเรียงรายอยู่กันเพียงปลาปลายสวยงามสง่า ผ่านไปเพียงอีกชั่วพริบตาก็เลยเข้ามาบ้านหนองหลวงบ่วงใจ หนองหลวงเหมือนเมืองหลวงตัวอย่างทั้งสองฝากทางดูสว่างสวาย สาวงามนั่งขายกระป๋องจอบ้างทอดกล้วยไว้รอแล้วรีบเอามาขาย รถหยุดใจสะดุดทันใดเห็นรอยยิ้มพิมพ์ใจอยากจะได้ชิดชม ไม่อยากจะเลยไปดูน้ำตกทีลอซูให้ใจคืนคม อยากมองดูสองข้างทางที่มีน้องนางและนั่งยิ้มชวนชม ฝากหัวใจได้ไหมเอวกลมสาวน้องหลวงน่าชมกว่าน้ำตกทีลอซู ขอบคุณครับ